สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่านมาเก็บเกสรอินทผลัมนะครับ ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้เพาะเมล็ดนะครับ สายพันธุ์ บาฮีนะครับ ซื้อเมล็ดมานะครับ ปลูกไว้ นานแล้วครับ ประมาณห้าปีได้นะครับ นะเกสรเขาดีขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ก็คือ เนียนขึ้นทุกปี ปีนี้ก็เนียนกว่าปีที่แล้วนะครับ เนี่ยที่เราต้องมัดจันไว้เพราะว่า กันแมลง มาเอาไปนะครับ เนี่ยมัดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย มัดตามต่ำเกินไปนะครับ แต่ก็ยังไม่มีแมลงมานะครับ ตอนนี้บานเต็มที่แล้วพร้อมจะตัดไป ผสมเกสรแล้วครับ ตัวเมียยังไม่มานะครับ ตอนนี้ หลายๆสวนก็เฝ้ารอกันนะครับ ตัวเมียมาช้าครับปีนี้ ไม่มีอากาศหนาวมาชักนำตาดอกนะครับ คาดว่าจะมา หลังวันวาเลนไทน์เอาไปทั้ง ช่อเลยนะครับ วันนี้จะ ใช้เครื่องดูดนะครับ นะครับ ใช้เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ ที่สั่งซื้อมา เนี่ยครับ เนี่ยครับใช้กรรไกร ตัดคิดว่าตัดอย่างเบามือแล้วนะครับ ก็ยังมีเกสรร่วงมาครับเห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไป ไปดูดเกสรนะครับ ก็หาพื้นที่ในบริเวณบ้านนะครับ ที่ไม่มีลมโกรกนะครับ อันนี้ก็ใช้ถุง กระดาษห่อ ชุนฟง นะที่เหลือจากปีที่แล้วนะครับ ก็ตัดเอา เชือกฟางออกได้เลยนะครับ แล้วก็ฉีกกาบออก นะครับ นะก็จะเห็นว่าเกสรยังมีหลงเหลืออยู่ ในกาบก็เคาะออกให้หมดนะครับ โอเคครับ เนี่ยนะครับจะเห็นว่าสายพันธุ์บาฮีจะเป็นเม็ดๆอีกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์กินแห้งเนี่ย เม็ดจะละเอียดนะแห้งเร็วกว่านะครับ ข้อสังเกตนะครับ ทีนี้เราอาจจะใช้ตะข่ายนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่น ที่สั่งมานะครับ เราจะใช้ถุงคลุมลงไปนะครับ คลุมลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ เครื่องดูดเอา ดอก หรือเศษฝุ่นอย่างอื่นนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเข้ามานะครับ ครับแล้วก็เริ่มดูดเลยนะครับ ฝุ่นของเกสรน่ะมีเยอะนะครับทำให้เครื่องช้าลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเคาะก่อนรอบแรกนะครับ นี่ครับ เครื่องมีขนาดเล็กทำให้เรา มีข้อจำกัดนะครับ อาจจะต้องดู สองรอบนะครับ เคาะ รอบแรกจะเคาะก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะมานะครับถอดนะครับ เพื่อเอาเกสรออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็หมุนเอาออกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอา กรองออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับ แล้วก็ เทเกสรลงนะครับ บนกระดาษ นี่ครับเกสรเป็นสี ไข่แบบนี้นะครับ เป็นเกสรที่แห้งดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ดูต่อนะครับมาดูต่ออีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับได้เยอะกว่าเดิม เราก็ดูอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า นะ เกสรจะหมดนะครับ จะเอามาผสมแป้งนะครับก็ต้องทำการตวงก่อนนะครับ เนี่ยครับแป้งก็ใช้แป้ง แป้งเด็กนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าแป้งเด็กนะจะไม่ค่อยมี น้ำหอมและไม่ค่อยไม่ได้ผสมอย่างอื่นมานะครับ เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ใช้ทุกปีก็ใช้แป้งแคร์บ้างเบบี้ไมล์บ้างนะครับ หรือใครจะ ซื้อแป้งทัลคัมนะครับก็มีขายอยู่ในแอป Shopee Lazada นะครับ นะครับแป้งนี้จะแพงกว่าทัลคัมนะครับ อ่านะครับแต่ว่ามันหาง่ายนะครับเราไม่ต้องสั่งนะครับ นะทำการตวงนะครับตวง นะครับ ตวงเอาเกสรเนี่ยครับจะตวงหรือใครจะชั่งน้ำหนักใครมี ตาชั่งที่เป็นดิจิตอลนะครับก็ชั่งได้นะครับจะออกมาเป็นกรัมนะครับ จะตวงเป็นช้อนนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนนะครับ อ่านะครับ น่าจะอ่านี้ตีได้กลมๆว่าก็คือสองช้อนนั่นเองนะครับ เนาะอ่า ก็คือสองช้อนนะครับ ทีนี้อัตราส่วนผสมนะครับ บางท่านก็จะเอาเกสรหนึ่งส่วนนะครับ อ่า ต่อแป้ง หนึ่งส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเป็นเกสรหนึ่งส่วน นะแป้งครึ่งส่วนก็ได้นะครับ เข้มข้นลงเข้มข้นเข้ามาหน่อยนะครับ หรือบางท่านคือผสมไปถึง แป้งสามส่วนต่อเกสรหนึ่งส่วนก็ยังได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าสวนเราต้องการใช้เกสร มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ใช้ได้หมดเลยครับตั้งแต่ทำมานะครับ ทั้ง เกสร หนึ่งส่วนต่อแป้งครึ่งส่วน เกสรหนึ่งส่วนต่อ แป้งหนึ่งส่วน เกสรหนึ่งส่วนต่อแป้งสองส่วน เกสรหนึ่งส่วนต่อแป้งสามส่วนนะครับ ได้หมดเลยผสมติดหมดเลยครับสำหรับบาฮีนะครับบาฮีเนื้อเยื่อนะครับ สายพันธุ์อื่นเนี่ยยังยังไม่เคยพิสูจน์นะครับ อาจากนั้นก็นี่นะครับ เอาแป้งเด็กมานะครับ เทเข้าไปนะครับ วันนี้เราจะเอาสัก หนึ่งช้อนพอนะครับ เราจะไม่ผสมเยอะนะครับ หนึ่งตอน นะครับแป้งเด็ก หนึ่งส่วน ต่อเกสรสองส่วนนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ครับ นะ แล้วก็ทำการคนนะครับ นะ คนให้เข้ากัน ทำไมต้องใส่แป้ง นะครับ คือแป้งเนี่ยมีลักษณะของการ เป็นตัวดูดซับความชื้นที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเก็บไว้เฉยๆนะครับเราไม่เคยเห็นแป้ง เอ่อเกาะกันเป็นก้อนเลยใช่ไหมครับ แต่เกสรอินทผลัมนะครับถ้าเก็บไว้เฉยๆ นะความชื้นที่ติดมานะครับ ก็อาจจะ เกิดเชื้อราแล้วก็ เสียนะครับ พอขึ้นราแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับเวลาเปิดกระดาษมาเนี่ยก็จะมีกลิ่น อับๆนะครับนั่นคือ เป็นเชื้อรานะครับ แล้วก็จะผสมไม่ติด นะผสมไม่ติดเนี่ยเสียไปเลยนะครับ ทั้งปีนั้นนะครับ ผลผลิตปีนั้น นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญนะครับ กับการ อย่างที่บอกว่าผสมแป้ง จะว่าไม่ดีทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยก็มีส่วนดีข้อดีของการผสมแป้งนะครับ ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ ทำการห่อนะครับ ห่ออย่างเงี้ยนะครับห่อเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องใส่พลาสติกไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่กระดาษอย่างนี้แหละครับ นะครับ ถ้าห่อสองชั้นก็จะดีนะครับนี่ครับ ครับจากนั้นก็จดนะครับชื่อสายพันธุ์นะครับ นะตัวนี้เป็นพันธุ์บาฮีนะครับใส่ตัวย่อก็ได้ นะครับ เก็บวันที่เก็บเกสรนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนหนึ่ง ปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนผสมนะครับอัตราส่วนผสม ที่เราผสมแป้งนะครับก็ใส่ลงไปเลยเกสรหนึ่งส่วนต่อแป้ง เมื่อกี้นะครับ เกสรหนึ่งส่วน ต่อแป้งเท่าไหร่ครับ ครึ่งส่วนนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับทีนี้เราก็ รัดด้วยหนังยางนะครับ กัน คนเปิดตู้เย็นแล้วก็ไปทำ กระดาษคลี่ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเรียบร้อยครับ ก็เอาไปเก็บไว้ในช่องแช่ไข่หรือแช่ยานะครับ ในตู้เย็นนะครับ ก็อยู่ได้เป็นปีนะครับผสมปีหน้ายังได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ห้ามเอาถุงพลาสติกอะไรไปห่อเด็ดขาดนะครับ จะเกิดความชื้นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เก็บเกสรอินทผลัมนะครับ แล้วก็การดูดเกสรโดยการใช้เครื่อง ดูดฝุ่นนะครับ นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ไปตัวนี้แค่เครื่องละ เจ็ดสิบห้าบาทเองครับสองตัว ได้มาสองตัวนะครับ ชาร์จระบบ ยู เอส บี นะครับชาร์จกับ ตัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ของสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ